ความหล่อเข้าตา รีบบินไปหาพาเข้าวงการทันที ภาพณเดชน์ตอนที่พี่เอศุภชัยเห็นหน้าครั้งแรก เรียกว่าเป็นซุปตาหนุ่มหล่อที่มักจะมีผลงานในวงการ ออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่ตลอดสำหรับณเดชน์คูกิมิยะ ที่เข้าสู่วงการจากเรื่องเงารักลวงใจ เป็นเรื่องแรกในปีพ.ศ. 2553 ล่าสุด เอศุภชัยผู้จัดการของณเดชน์ยังได้ออกมาเผยในรายการแฉ หลังจากที่ได้เห็นภาพณเดชน์ในสมัยเด็กว่า รูปแรกที่เห็นในชีวิต คือรูปตอนที่ณเดชน์อยู่ม.3 หรือม.2 เห็นหน้าเด็กคนนี้ปุ๊บ พี่เอบินไปดูด้วยตัวเองเลยค่ะ คิดว่าถ้าเราไม่บินไป ตอนนี้ก็มีคนอื่น บินตัดหน้าไป ซื้อตั๋วตอน 10 โมงบินเที่ยงเลย พี่เอเห็นแค่นี้รู้เลยว่า หน้าตาเป็นยังไง โตขึ้นน่าจะยังไง รู้ยันตอนอายุ 30 หน้าตาเป็นยังไงอะไรแบบนี้อะค่ะ เราจะทิ้งไม่ได้ เหมือนเจอเพชร ตอนนั้นน้องณเดชน์เรียนขอนแก่นวิเทศ เป็นโรงเรียนนานาชาติ เขาไม่ให้คนนอกเข้า พี่เอก็ปีนรั้วเลยค่ะ เราเห็นเด็กคนนี้ปุ๊บก็รีบวิ่งมาเลยตอนแรกที่เจอเขา เขากลัวแต่ให้เบอร์แม่แก้วมาไปคุยกับแม่ พี่เอไปหาคุณแม่น้องเวีย บอกให้คุณแม่พาไปหาคุณแม่น้องณเดชน์หน่อยค่ะ เขาก็จูงมือพาไป เพราะบ้านอยู่ใกล้กันมากๆ